ບັດນີ້ຜູ້ຟັງເອີຍ ເພິ່ນວ່າຄົນເຮົານີ້ມີທັງດີແລະຊົ່ວ ຜູ້ລາງຄົນເອົາໂລຄະມາບັງຫົວ ເມົາມົວກິເລດກຸມມັนສຸມหอดดอกดังไฟ คือแสงดาบนี่หากได้ใส่แต่ดอกสาคร ไปสังหารบิดาผู้เกิดมาแต่ข้าวกี่ ตอนนี้ตีแสงดาบไขขานสี่เป็นคดีเบ้าต่อสิสมใจดีบ่ขอให้เจ้ากล่าวขอแถลงเรื่องต่อนิทานมันม้วนจากแสงดาบอีกในศาสตร์นี่ของนิทานท่องเรื่อง สิงหักหักสวัสดหยาดบัลลังก์มนม้วนขน่อย
มาบาดนี้หันมาจากกล่าวกำนอกล่าวกำแสงดาบมารอคอยแล้ว คอยถ้าฟังบักสาคอน สั่งให้มันไปนำลา ละให้มันไปนำข้าบักสาคอนอยู่กลางป่า ละพอถึงมามันคำแล้ว ป่านนี้ ก็บ่เห็นแสมันเว โอ้ นับตั้งแต่ข้าพเจ้า ได้ใส่ให้บักสาครไปนำขาพอมันเอง จักเป็นว่ามันสิเฮ็ดสำเร็จหรือบ่ ใจแสงดาบนี่ก็ คอยด้วยใจจดใจจ่อว่ามันสิเฮ็ดได้หรือบ่ได้ ผู้ข้าใจห้อนแห้งๆได้เดี๋ยวนี้ ย่านมันเฮ็ดบ่สำเร็จซะดอก สิพยายามสวดยั่วใส่มันบักสาคร เพราะว่าถึงจังได ก็ตามแต่ ผู้ข้าสิคอยกำจัดมันไปเทื่อละน้อยเทื่อละน้อย โดยที่ว่าบ่ต้องเปลืองแห้งอย่างเลย นี่กตะเวนคำแล้วใส่มันไปตั้งแต่เช้าพุ่นป่านนี้ยังบ่ทันเห็นมาอยู่
พอ พอ
ฮะ
สาครเฮ็ดสำเร็จนะพอ
ฮะ อยู่ไสล่ะ
เพิ่นมาน้ำหลังนั่นพอแต่ว่าสาครเฮ็ดสำเร็จอีหลี
โอ้ย อยู่ไสล่ะท่านมันเฮ็ดได้อยู่เด้เนี่ย
เฮ็ดได้แล้วพอ ตัดมือมันมาคักแน่แหม
ถ้าว่ามันเฮ็ดได้อีหลีนี่นะ ห่วงแล้ว
ยัง
พ่อสิหาให้ทุกอย่าง
โดยพ่อ บ่ต้องห่วงดอกพ่อ
ว่าแต่ว่าเฮ็ดได้อีหลีวะล่ะ
ไร เดี๋ยวสาคอน
อ้าว
ยังมาน้ำหลังนี่แม่พ่อ
ขอบใจเด้อ ขอบใจเด้อผู้สาวเด้อ
เอาขอบใจเด้อ
แล้วมึงภาษาคอน
สาคอน
โอ้ย สบายมีแห้งใจเท่ ได้กำจัดศัตรูหัวใจไปอีกแล้วคนหนึ่ง
พอ
ฮะ
เดี๋ยวนี้สาครน่ะสมหวังแล้วเด้พอ
เฮ็ดได้เหรอที่รู้
พอ
อยู่ไสนั่น
นี่จะได้หรอพอ นี่คือมือของมัน ที่ลูกตัดมาตอนพอจะได้หรอพอ
ดี <laughs> สาคร จังสี่มันยังไม่รู้พอ มาที่หลังดังกว่าเนาะมึงเนาะ
พอ
ในเมื่อว่าลูกเฮ็ดสำเร็จแล้ว ลูกเฮ็ดสำเร็จเสร็จสิ่งแนวนี้เนาะ
โดยพอ
ลูกจะได้หยังเป็นรางวัล
อยากได้หลายอย่างตัวละพอ
บ่ปัญหาลูกหลาน
สิ่งที่พ่อบ่เคยให้ลูกก็อยากได้ พอ บ่ว่าพ่อสิอยากได้หยังสาครน่ะสิจัดมาให้เท่าที่แห้งสาครนี่ ยกเว้นเดือนกับดาวลูกสิหามาให้พ่อบ่ได้
ดี แนวนี้แหละมันจะสมเป็นลูกไส้พอ
โดยพอ
เมื่อนี้ เจ้าเห็นความดีความชอบโดยพอพ่อใจหลาย เมื่อนาต่อไปนี่เจ้าอยากได้หยังพ่อกสิบขัดบ่เขียน
พอ เอาสีแล้วพอเด้อ
ว่าจะได้ลูกหลาน
มื้ออื่นเศร้านะให้พ่อผ้าเวตลาดดง
ฮะ
เหมาเบิดเลยยกเว้นห้องน้ำบ่เอา
จะบอกของหน้า
พอ
ฮะ
สมเกียรติก็อยากได้คือกันเนี่ยพอ
แต่สมเกียรติก็มีความสอบคือกันได้พอสมเกียรติก็ซอยกัน
ลูกหลาน
คือจังสี่หรอกพ่อ
อยากได้หยัง
เดี๋ยวนี้นะสมเกียรติอยากได้ชุดใหม่ไหมพอใส่ชุดเดียวมันขึ้นนี่ไหม
บ่มีปัญหาลูกหลานบ่มีปัญหา แปลวจะขับก็ บ่ยากลูกหลาน
โดยพอ ขันบอกจังสี่สมเกียรติก็ดีใจใช่ไหมพอ
ถ้าว่าจังสั่นพ่อสิเขาไปหาพักผ่อนกันเด้อลูกเด้อ
เอา
พ่อใจหลายมื้อนี้ ละ พักผ่อนกันตามใส่เด้อลูกเด้อ
พ่อสิเขาไปพักผ่อน
แม่น
เรามือเราพอคือบ่เอาไปนำ
แม่
เอ้
ป้าไว้นี่บ่
หากินก็ได้อยู่ก็ละ
แกงทิพย์ ห่วย ไว้ต้มเข้มสิบ่ดีกว่าบ่ มือโจร
เว้าอีหยังกันโซกันมอแมมพอ
เอามาป้าไว้นี่ มันสิบ่หลอกเข้าบ่
หลอกกับมือหลอกสาคร
สาครลูก สาครลูกล่ะเจ้าไปใส่มาใส่แม่หลดน้ำหาเจ้าอยู่แม่เป็นห่วงเจ้าลูกจะมาแต่ใส่
อีแม่ก็มาต ตื่นเถอะเด้อแม่ แม่ สาครกับสมเกียรติพากันไปธุระส่วนโตสนองแม่
ธุระอีหยังละบัดนี้ลูก
แม่อยากหูอีหลีสมอง
อยากพูดแล้วเนาะธุระอีหยังลูกจะมาแต่ไส
แม่ ให้แม่นั่งสักก่อนจักบาทหนึ่งแล้วลูกสิเว้าสู่ฟังเด้อแม่เด้อ มานั่ง แม่ สาครน่ะ กับสมเกียรติสองคนน่ะ ไปแก้แค้นให้แม่จังไหนล่ะแม่
แค่นี้ยังอีกลูก
เอา กับบักโจรผู้นั้นผู้มันมาขืนใจแม่เด้มือนั้นมันมาตบหน้าแม่ แล้วสาครน่ะกับสมเกียรติก็เลยไปตัดมือมันมาให้แม่ได้จังไหนล่ะแม่
แม่เนี่ยแม่
ลูกคือว่าจังซั่น
เอาแม่บ่ดีใจสมอแม่ก็เลยไปตัดมือโจรมาให้แม่เราดิ
สาคร
แม่
ลาจนตกใจ ข้ามาคา
เอามาข้าวดีมาบอกเขาว่าให้สักบาทนี่ แม่
น้ำตาหลั่งรินไหลเด้
เอาข่าวดีมาให้ซะมาให้บัดนี้
ว่าหันที่จังหวะ
ลูกแม่ ได้ฟังบุตตาไทย แม่เกือบเป็นลม
แม่ ตั้งสติให้ดีแม่ บ่เป็นหยังดอกมันกะซ้ำมือโจรซื่อๆลูกบ่ทันได้ขามันเพราะว่า
มันละทมแสนเศร้า ลูกของเฮาไปฆ่าพ่อ
แทนที่แม่สิดีใจแม่สาคร
ก็จะมาฟังอีแม่เว้าที่ละคือสิมาขัดขัดหูเท่าละวะ
เจ้ามาตั้งเป็นคนสันละ ลูกแม่เอ้ยเจ้าหูบ่
โอ้ยังแม่
ผู้บังเกิดเก่า ของเจ้าหูบ่น้อง
ผู้ใดเป็นพ่อผู้บังเกิดเก่าแม่
ลูกมาเฮ็ดจังซี่ลูกหลาน
เฮ็ดจังได๋ก็ไปแก้แค้นให้ยังว่าบ่ดีใจอยู่บ่แม่เพิ่น
ลูกมาโหดกระโดด ละสร้างมาโหดกระโดด ลูกข้าพ่อมันมีกรรมลูกหลาน
แม่ เว้าไปโลโลเล่เล่ไหลแม่ ลูกจังไดสิไปฆ่าพ่อฆ่าแม่พ่อของลูกก็คือพ่อแสงดาบพอดีลูกสิไปฆ่
ສາຄອນ ສາຄອນຟັງແມ່ດີເດີ້ລູກຫຼານ ພໍ່ສົມພອນກໍຄືພໍ່ຂອງເຈົ້າເອງລູກຫຼານ
ແມ່ ແມ່ຢ່າມາເວົ້າຫຼິ້ນ ບໍ່ແມ່ນເປັນເລື່ອງຈິງຊິມາເວົ້າຕົວະຫຼາຍ
ແມ່ບໍ່ໄດ້ບອກ
ພໍ່ແສງດາບຍັງໂຈໂກ ສັນຊິເວົ້າວ່າຫຼິ້ນເປັນ ແມ່ ແມ່ຢ່າມາຕົວະສາຄອນຫຼິ້ນເດີ້ແມ່ເດີ້
ແມ່ບໍ່ໄດ້ຕົວະເຈົ້າລູກຫຼານ ລູກແມ່ເອີຍ ລູກມາໂຫດກະດໍ ລູກຂ້າພໍ່ມັນມີກຳລູກຫຼາເອີຍ ຕົກໂລກີໂລກັນ ເພິ່ນບໍ່ປານີໄວ້
ເອົາຈັ່ງໃດລະເຮົາບາດນີ້ ແມ່ຊະມາເວົ້າແບບນີ້ບາດນີ້
ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະສົມກຽດບັດນີ້ສາຄອນ ສົມກຽດກໍບໍ່ຈັກຊິເຮັດເດ້ນີ້
ລູກຫຼານ ໃຜບອກໃຜສອນເຈົ້າລູກ ໃຫ້ເຈົ້າໄປເຮັດສິ່ງບໍ່ດີ
ຫາກວ່າແມ່ເປັນຄົນຄຽດຄົນແຄ້ນກັບໂຈນຜູ້ນັ້ນ ໂຈນຜູ້ນັ້ນມັນເຄີຍມາຂືນໃຈແມ່ ມັນເຄີຍມາຕົບຕີຂ້າແມ່ ລູກກໍຈັ່ງໄດ້ໄປແກ້ແຄ້ນໃຫ້ແມ່ ຕັດເອົາມືມັນມາໃຫ້ແມ່ເບິ່ງໄດ້ຈັ່ງໃດລະແມ່ ແມ່ຍັງບໍ່ດີໃຈຢູ່ບໍ່
ໂຈນຜູ້ນັ້ນມັນບໍ່ແມ່ນໃຜລູກຫຼານ ມັນຄືພໍ່ຂອງເຈົ້າ
ແມ່ຢ່າເວົ້າໂລໂລເລເລເດ້ແມ່ ມັນຊິເປັນພໍ່ຂອງລູກໄດ້ຈັ່ງໃດ ແລ້ວພໍ່ແສງດາບล่ะ ພໍ່ແສງດາບล่ะເປັນພໍ່ຂອງລູກ ລ້ຽງລູກມາແຕ່ນ້ອຍຈົນໃຫຍ່ ແມ່ ແມ່ຢ່າເວົ້າໄປຢາກອາຍບ້ານຢາກອາຍເມືອງເພິ່ນເດ້ແມ່ ລູກບໍ່ເຊື່ອດອກວ່າໂຈນຊິມາເປັນພໍ່ຂອງລູກ ບໍ່ແມ່ນດອກແມ່
ລູກແມ່ເອີຍ ກ່ອນວ່າຊິລົງເຮືອນ ແມ່ເຄີຍສອນສັ່ງໄວ້ ຢ່າໄປສ້າງສິ່ງບໍ່ດີ
ບໍ່ເຊື່ອດອກ ບໍ່ໂຈນມາເປັນພໍ່ເປັນເດັດຂາດ
ລູກມາເຮັດແບບນີ້ ລູກມາເຮັດແບບນີ້ ລູກຫຼານ ສາຄອນ ເຈົ້າມາຈັ່ງເປັນຄົນແບບນີ້ສາຄອນ
ແມ່
ແມ່ເຄີຍບອກເຄີຍສອນເຈົ້າແລ້ວ ວ່າຢ່າໄປເຮັດສິ່ງບໍ່ດີລູກຫຼານ ເຈົ້າຄືມາເຮັດແບບນີ້
ແມ່ເວົ້າໃຫ້ສາຄອນຟັງຄັກໆແນ່ ວ່າເລື່ອງນີ້ມັນເປັນເຫດຄວາມຈິງແນວໃດແນ່ ແມ່ຈັ່ງໃດຈັ່ງຢືນຢັນວ່າຜູ້ຊາຍຄົນນີ້ນະເປັນພໍ່ຂອງລູກ ຕົ້ນປາຍສາເຫດເປັນຈັ່ງໃດ แม่
สาคร ฟังแม่ให้ดีเด้อลูกหลาน พ่อแสงดาบบ่แม่นพ่อของเจ้าลูกหลาน
ฮะ
พ่อสมพรก็คือพ่อผู้บังเกิดเก่าของเจ้าลูก
แล้วแม่มาอยู่นำพ่อแสงดาบได้จังได
ลูกแม่เอ๋ย คนเจ้ายังไปค่ะ ทางบิดาผู้เป็นพ่อ สาครเอ๋ยเจ้าหูบอ พ่อของเจ้าแท้ๆ เป็นสังเจ้าจึงเฮ็ดลงคำเอ๋ย
แหมสากรบ่ฮู้สากรก็คิดว่ามันเป็นโจรซั่นเด้แม่ สากรบ่แม่นใจเป็นคนใจโหดเหี้ยมแบบปานนั้นเด้ล่ะแม่
สาคร ลูกแม่เอ๋ย ให้เจ้าไปน้ำแก้ว ทางบิดาแก้วอีพ่อ ลูกลาเอ๋ย
แม่ใหญ่ เราแม่นพ่อข่อยอีหลีซะบ่
ลูกแม่เอ๋ย ไปย่อมือขอโทษไว้ บิดาเขา บางเทื่อยัง เอ๋ย ลูกแม่เอ๋ย สาคร พ่อของเจ้าก็คือพ่อสมพร พ่อแสงดาบบ่แม่นพ่อเจ้าลูกหลาพ่อผู้บังเกิดเก่าก็คือพ่อสมพร
แม่ แสดงว่าเรื่องที่แม่เว้ามานี่เป็นเรื่องจริงแม่นบ่แม่
แม่นเรื่องจริงล่ะลูก แต่กี้แต่ก่อน พ่อของเจ้าได้ทำผิดพลาดไป องค์ภูริทัตเพิ่นก็เลยขับไล่เนรเทศออกจากเฮือนจากวังลูกหลา แม่ก็จังได้เอากับพ่อแสงดาว มันเป็นจังซี่ลูกหลา
สาคร มีแนวใดก็บอกกับแม่เด้อสาคร ส่วนเฮาเองเฮาก็บ่จักสิว่าแนวใด เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปพักผ่อน
เกียรติ เฮาคือบ่จักสิเว้าแล้วบาด ຂອບໃຈເດີ້ພໍ່ໃຫຍ່ ແມ່
สาคร
กันว่าลูกบ่แม่นลูกของพ่อแสงดาว อยู่มาแต่น้อยเท่าใหญ่แม่คือบ่บอกสาครจักคำแน่
แม่ขอโทษลูกหลาน แม่ย่านเจ้าเสียใจลูก
แม่ปล่อยให้พ่อแสงดาบตบตีด่าให้ลูกทุกมื้อ หรือว่าแม่บ่เคยฮักสาครเลยติแม่
สาครอย่าบอกจังสันลูกหลาน แม่ฮักเจ้าแม่ฮักลูกชั่วใจลูกอย่าบอกจังสัน
ลูกบ่เชื่อว่าแม่ฮักลูก
สาคร
ลูกเกิดได้ใหญ่มากพ่อแสงดาบบ่เคยเว้าดีกับลูกจักเทื่อ ให้แต่ลูกไปเฮ็ดเวียกอยู่สวน ใส่งานลูกคือทาส คำหนึ่งแม่ บอกสาครเลยว่า ทั้งที่ลูกเคยถามว่าเขาเป็นพ่อของลูกบ่ แม่เว้าความจริงแม่นบ่
แม่เว้าความจริงลูกหลาน แม่ขอโทษ
สาครจะมาโง่แท้เด้แม่ใหญ่เอ้ย แม่เอ้ย ลูกคือเป็นคนบ่มีบุญบ่มีวาสนา
ลูกอย่าว่าจังสัน
พ่อบังเกิดเกล้าของลูกแท้ๆก็ตีค่าได้ลงคอ แม่ บาปกรรมในเถื่อนี้บ่ฮู้ว่าสาครสิเฮ็ดจังใดได้
ให้เจ้าไปนำพ่อเจ้าสาลูกหลาน
สาครเอ้ยน้ำตาไหล ได้ยิน แจ้ง แม่เฮียมเอ้ยน้ำตาไหลได้ยินแจ้งฟังมารดาเจ้าเอา ก่อน พี่น้องเอ้ยลูกเป็นคนอาพร ตบตีได้ บอกคือบ้าน กับลา ບຸນຄຸນພໍ່ທໍ່ຟ້າ ລູກໃຫ້ດາປານໝູໝາ ໄລ່ພໍ່ໜີລົງເຮືອນດາ ພໍ່ຢ່າເອີຍ ຈາກເປັນໄປກະລະໃສຈ່ອຍ ມືບໍ່ມີຂອງໃຫ້ທຳຂອງ
7 ໂມງເລີຍຊິເລີ່ມເນາະ 4 ໂມງເຄິ່ງເລີຍຕອນນີ້
ແມ່ຄຳເອີຍ ລູກນີ້ຍັງຄັນບອກຟັງຄຳເວົ້າພໍ່
ເຈົ້າບໍ່ຫິວບໍ່ລະ?
ພໍ່ແສງດາບສັ່ງກອດກ່ຽວ ໃຫ້ດາບປະຈານສຽງວ່າພໍ່ຮຽມເພິ່ນເປັນໂຈນ ໄດ້ໄລ່ຕີຕໍ່ຕາ
ເຂົາຫາເລື່ອງໃສ່ພໍ່ເຈົ້າ.
ທາງບິດາຄັນລາວເວົ້າວ່າສົມພອນ
ເອົາລູກຊີ້ນປາສອງໄມ້
ຕົວ
ເຈົ້າ ເຈົ້າກະກິນ.
ແມ່ຄຳເອີຍ ໃຜມາເວົ້າຂັດມົວ ມົວຄຳນີ້ຢູ່ໃສ່ໃຈ ບາບກະທຳວ່າໄວ້ ມັນຍາກຍິ່ງເຫຼືອວິໄສ ໃຜຊິມາອວດເດັ່ນກັບດອກຄົນແກ່ ຂໍອະໄພຄັນນຳໄພ
ບໍ່ເປັນຫຍັງ.
ແມ່ຢ່າເອີຍ ຂໍອະໄພຄັນນຳໄພ ອັນຜິດໄປ ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ. ລູກຊິຍ້າຍຄັນຈາກບ່ອນ ໄປນຳຫາອີ່ພໍ່ໄທ ຢູ່ກາງດາວບາງເທື່ອຍັງ
ໄປນຳຫາພໍ່ເຈົ້າ.
ຂໍຂະມາອີກຄັ້ງ ຜູ້ເປັນແມ່ຢ່າຖືສາ ລູກໄດ້ໄຂຄຳຈາ ບອກແມ່ຕົນແຕ່ພຽງ
ດຽວ ດຽວເດີ ຂ້ອຍບອກວ່າຂ້ອຍຊິເອົາໄດ
ບຸນລູກມີແຕ່ພຽງໜ້ອຍ ແນມຄາວດຽວເຫັນໜ້າພໍ່ ແມ່ຢ້ຽມເອີຍ ຍົກມືພັນໂຈ ຂໍຍອມເຈົ້າຜູ້ສຸດແນວ ໂອ້ຍ ນໍແມ່ນໍ ແມ່ ຖ້າຫາກວ່າພໍ່ສົມພອນນະເປັນລູກ ເປັນພໍ່ຂອງລູກອີ່ຫຼີ ລູກກໍຊິໄປນຳຫາເພິ່ນໃຫ້ພໍ່ ເພາະວ່າລູກນະບໍ່ໄດ້ຂ້າເພິ່ນຕາຍ ລູກພຽງແຕ່ຕັດມືເພິ່ນຂ້າງທີ່ເພິ່ນຕົບໜ້າແມ່ເທົ່ານັ້ນ.
ໄປຊະລູກຫຼາ ໄປຂໍໂທດພໍ່ເຈົ້າ ໄປຂໍຂະມາພໍ່ເຈົ້າ
ແມ່ ລູກໄປກ່ອນເດີ ແມ່ຢູ່ເຮືອນແມ່ລະວັງໂຕເດີແມ່ເດີ
ແມ່ຊິ ລະວັງ
ລູກ ຫ້າມບອກພໍ່ແສງດາວເດັດຂາດວ່າລູກໄປນຳຫາພໍ່ສົມພອນ.
ແມ່ບໍ່ບອກໃຜດອກ
ແມ່ຢ່າບອກລາວເດີແມ່ເດີ. ແມ່ໃຫຍ່ເອີຍ ຊິເປັນບາບເປັນກຳແລ້ວແມ່ ລູກໄດ້ໄປຂ້າພໍ່ຕີພໍ່
ໄປລູກໄປ
ເອົາເງິນໃນແມ່
ຂອບມຸກຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ້
แม่
ແມ່ກໍຊິໄປຫານ້ອງຄືກັນລະລູກ
ไปแม่ไป
ໄປລູກໄປ
ไปนำหาพ่อกันเด้อแม่ใหญ่ ถ้าสิไปอยู่แจใด